ยังอันนี้ค่อยถามก่อนนี่
ขอซื้อน้ำมัน
อ๋อจักบาทนี่มันคืออันนั้น
ข้าวจ้า
เก้าบาท
จ้า
เอาไปกินหน่อยเดี๋ยวนี้อ๋อ
เอาไปกินแทนน้ำ
อ๋อ
อ่า
ป่าเจ้าคือทันสมัยแท้กินน้ำมันแทนน้ำแนวแพงๆนี่กินดีขนาดเนาะ เบิ่งยามนั้นแค่มาถามน้ำมันซื่อๆเอิ้นให้เบิ่งดวง
แม่นเด้อแม่นเด้อแม่น
อันนี้ก็เงินเงินเซ็น
เงินหลับเลย
เออเงินยืม
ไปโบกนึง
พูดอ่ะ <laughs> ได้บวกนึงว่าซั่น โอ้ยหมอดู ดูหมอ
มาลาจะได้ไปนอกไปนานะเพิ่นอยู่บ่
เอาเจ้ามาถามค่อยเอ็นค่อยต้องถามเจ้า ค่อยต้องถามเจ้า
โตก็ยังหนีจากบ้านเลย
หมอดูขี้เมา เจ้าเมเตอร์นี่ยาย ฮะ
มึงเชียร์ใจกูบ่ดิ
ถามเจ้าเอเตอร์ถาม
มึงถ่ายรูปบ่
บ่ได้ถ่ายรูปยังวะก็ยังว่าถ่ายคลิปยังวะ
โตเห็นแม่เพ่งอยู่บ่
เจ้านี่แหละแม่เพลงแม่นเหรอ
เอออันนั้นอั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 นเป็นเป็นหุ่นมีอยู่อะ
มีหุ่นแบบไหน
หุ่นแบบ ผู้นึงบีบอยู่กลาง
อ่า
ตอนได้เก่งตายน้ำ
อ๋อ
เขาสี่พันแล้วห่อบ้านซื้อ
อ๋อ
มันเป็นหุ่นได้ได้กูเก่งหลายได้เก่งหลาย
ค่อยถามเจ้าว่าเจ้าเอเตอร์เด้ออันนั้นค่อยบ่ฮู้จักดอกมันคนละบ้าน
โอ้จ้ะ
เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้ค่อยถามก่อนนี่
ขอซื้อน้ำมัน
อ๋อจักบาทนี่มันคืออันนั้นเก้าบาท
ข้าวจ้า จ้า
เอาไปกินหน่อยเดี๋ยวนี้อ๋อ
เอาไปกินแทนน้ำ
อ๋อ
อ่า
ป่าเจ้าคือทันสมัยแท้กินน้ำมันแทนน้ำแนวแพงๆนี่กินดีขนาดเนาะ เจ้าไปเตอถามอีหลี
เอาไปใส่หัวใส่รถ
ให้ผัวใส่รถ
ห้า
เจ้าก็มีผัวนำเขาอยู่
บริมีแหละกูแล่นแล้วเขาเราอยากแล่นน้ำผัว
และน้ำผัว
เขาว่าบ่ทับมาทางเต้าเลยนี่กูจะไปป่ะ
เขาป้าว่าซั่นก็ยังมา
เออ
เจ้าเบิ่งดวงมื้อหาแม่นขนาดเนาะ แม่นเหรอ
ช่วยอะไรกูลืม
ลืมละ
เบิ่งใหม่เถอะ
เอาเบิ่งใหม่
เอาเออมาเบิ่งอีก
พูด <laughs> สิเอาคายอีกเหรอ ไม่ได้มีเงินเป็นคายเลย
เอาห้าบาท
เอามาห้าบาทตุต้ามายืมดู
เอามากูจุตะ
เอาเอาเงินห้าบาทมายืมแน่สิเบิ่งดวงใหม่นี่
ยืมตีปากอะไรนี่ค่าน้ำมันกูให้
เร็วๆ
เมียง
เออ เออ
สิบบาท
สิบขึ้นหน้าขึ้นตาแท้นี่นะขอ
สิบบาทสิบบาท
อันนี้ค่อยขอมานี่
โอ้ยกูจะปิดแม่พัดลม
ฮะ
ปิดแบบพวกกูบอกเกี่ยวจับขี้กระเดียนกูนั่งสั่นขน อันย่างกินคือว่าคือว่าย่านนะ เอาน้ำในตู้มาแม่ ขี่คอบอตรงนั้น
เอาเอามาสิบบาทเอามาสิบบาทให้มัน
ไหนแม่ใจ
ย้ายย้ายยืมเงินเนี่ยสิบบาท
อันรวมน้ำเมียโลดกูย่างสู้นี่แหละ
มันเยอะเลื่อมทั้งเมียตึกอันนั้นไปเลยเด กระเบื้องไปเลยเดรอบนะอันนี้อันนี้ยืมเงินค่าคายเพื่อนเอา
นั่ง ลายมือนี่ใส่
นี่ สิเบื้องหลายรอบแท้เบื้องคำเก่านี่
มึงอย่ามาถ่ายแต่กูว่าเศร้าเลยแล้วกูจะจีกูแล้วก็เห็นกูว่าประเทศไทยบ่เรา
แม่หนอเจ้าคือมันเจ้าว่าเขาเห็นเจ้าเบิร์ดประเทศไทย
เขาเห็นเห็นลาย
อ๋อไม่เพิ่มเบา
เออ เขาเห็นเบิดลูก
อ๋อเขาโทรมาบอกอ๋อ
เออ ฟ้อนเห็นเออ เขาเล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอีหยังกูบ่ฮู้จัก
มือเจ้าเบิ่งดวงให้ค่อยหานะเจ้าเห็นอยู่
ปูลงมาเด้อปูเอ้ยปูเอ้ยเบิ่งยามใดเห็นยามใดก็เบิ่งยามนั้นแม่นเด้อปูเอ้ยปูลงมาไวลงมาเดี๋ยวนี้ขอรอ
<laughs> ดวงคู่มือเอาเลิศชีวิต เห็นยามใดก็เบิ่งยามนั้นแค่มาถามน้ำมันซื่อๆเอิ้นให้เบิ่งดวง
แม่นเด้อแม่นเด้อแม่นเด้อ
อันนี้ก็เงินเงินเซ็น
เงินหลับเอ้ย
เออเงินยืม
ไปโบกนึง
พูดอ่ะ <laughs> ได้บวกนึงว่าซั่นโอ้ยหมอดู ดูหมอ
มาลาจะได้ไปนอกไปนานะเพิ่นอยู่บ่
เอาเจ้ามาถามค่อยเอ็นค่อยต้องถามเจ้าค่อยต้องถามเจ้า
โตก็ยังหนีจากบ้านแท้
ไปหนีไปใส
บ่รู้จักนะมึง
ฮาน
ลูกเมียก็มี
ลูกเมียก็มีตัวหูเหรอเฮ้ยเนาะ
อันอัน อันอันอันมันมีคนสิมาหาโตอยู่เด้อ
แม่นไผ
กูบ่รู้จักเขา
อ๋อผู้ชายหรือแม่หญิง
โอ้ผู้ชาย
รวยเหรอ
เออเขาจะมึงหนีไปเมืองไทยไปเมืองนอกพุ่นน่ะ
อ๋อประเทศไหน
มึง ว้ายกูอยู่จันแม่นบ่
<laughs>
ซ้อตาย
เออเออเอา
นี่มือขึ้นซี่หนักนะปีหน้ายืมจักสองหมื่นหนึ่งพอเด้อ
ปีหน้ายืมหมื่นนึงเหรอค่อยสิได้จักล้าน
อืม ได้เงินมึงสิถูกเลขแล้วก็สิมีเงินหาได้ง่ายๆ
จัก อ๋อ
บ่ได้ยืมสิบบาทคือมื้อนี้
ยืมหมื่นนึงเหรอ
อืม
โอเคโอเคถ้าค่อยมีเงินหลายร้อยล้านเนี่ยค่อยสิให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแม่นเหรอแม่นเหรอรางวัลที่หนึ่งเหรอ
โตถูกเลขอีก มึงมีเงินมึงซื้อเบิดเบิดเบิดแล้วโลดคืออีฝน
ซื้ออย่างเอา
ซื้อเบิดแผงหั่นน่ะ
ซื้ออย่างเบิดแผงโอ้
ก็เออ
<laughs> มันถึกอยู่นะ
ถูกหั้นแหละ
แม่นเหรอ
อืม
ก็บอกมีเงินได้ใส่จังเลย
เอานาไปจำนอง
โอ้ยเอานาไปจำนองเอามาจังเลยนะ
ลูกหลานกูกูบ่ทุกข์บ่ยากจักเม็ด
อ๋อค่อยหา
เจ้าสู้ขุนนางขี้คร้านก็อยู่นี่ไปหาเงินน่ะดีอยู่
แม่นเหรอ หาเงินดีอยู่
เว้าก็ม่วนอยู่ดอกเนาะบ่ผิดบ่ด่ากัน
อ๋อ
ลูกก็มีสองคนอยู่บ่
ลูกมีจักคน
มันก็มีเท่านี้หนึ่ง
มีจักคนเท่านี้หนึ่ง
เนาะอันนี้มันไผอันนี้
ค่อยสิไปฮู้บ่ค่อยบ่แม่นหมอดูมีจักคนเนี่ยนี่ก็เว้ามาแล้วแม่นี่
มันบ่มีทางนั้นมันก็บ่ออกใหม่กูบ่จัก
เออมีจักคนตอนนี้ก็เว้า
มื้ออื่นจะเบิ่งใหม่มันก็มีสามคน
มีสามคน
อืม
เกิดมาหรือยัง
เป็นผู้เดียว
อ๋อเกิดเห็นผู้เดียวผู้ชายหรือแม่หญิง
แม่หญิง
<laughs> มื้อนี้คือแม่หญิงซะ
ใช่
สิมีสามพุ่นเหรอเดี๋ยวนี้
ว้ายยาคุมบ่มีบ่เฮ็ดหมันเลยบ่
<laughs> ยาคุมบ่มีเหรอติ
กูสูตรเลียดอะไร
โอ้ยเนาะ
เจ้าสู้บุญนางโตเป็นคนมีบุญมีทาน
อ๋อ
ทำอะไรก็ได้
ทำอะไรก็ได้
ว่าแต่เอ้ยว่าแต่เอ้ยปากได้เงินโลด
โอ้แม่นเหรอ
อืมอันเรื่องขี้คร้านยกให้ตัวโลดล่ะเด้
เออยกให้ค่อยเลิศ
อเออ เออยกโลขี้คร้านหลังบ้านไถนากาบุ้งก็บ่ห่วงบ่ใยห่วงแต่นำงาน
อืม อืม อ่าห่วงแต่ทำงาน
อืม กูบ่ได้สิเว้าเลย
เบิ่นแนวสิเว้าล่ะ
บ้าน
เจ้าเว้าหรือเพิ่นเว้าเดี๋ยวนี้
ไม่เพิ่นสิง
อ๋อเพิ่นสิง
กูสิเว้าได้บ่
อ๋อ
เสียง
คำด่าได้สะเพิ่นด่าอ๋อ
บ่เคย
บ่บ่คำด่านี่เจ้าด่าค่อยหาเพิ่นด่าหรือเจ้าด่า
ตอนใด
เอ้าบักห่ามึงอะเด้
ตอนกู
ตอนนี้ตอนที่เจ้าอยู่นี่ ตอนที่เจ้าเว้าอยู่นี่
อาจารย์คนสวยขนาดเห็นกันเบิ่งอีกเด้อ
เออสาธุ
อันเด็กเลขเด้อมึงมาเกิดอันเข้าพรรษา
บ่เกินเข้าพรรษาเป็นหยัง
เงินมี
โอ้สาธุ
อืม เงินมีอีหลีลูก
สาธุ โอ้
อืมโรคภัยหยังก็บ่มีหยังบ่มีโรคภัยบ่มีเช่นนี้บ่มีโรคภัย
สาธุ เออ
กูมีสามคน
ลูกก็สามคนผู้ทยอยสิมาเกิดนำนี่ผู้ชายหรือแม่หญิงแม่หญิงคนแรกแล้วอีกสองคนเด้
จัก
ฮะ บ่กล้าเว้า <laughs> ย่านมันผิด <laughs> บ่กล้าเว้าย่านมันผิดติ
บ่บ่เป็นหมอใหญ่ บ่แม่นหมอใหญ่ อืมสิว่าไปก่อนติ
อืม
สองชายหญิงหนึ่ง
สองชายหญิงหนึ่งเอาสาธุสาธุสาธุ
ไปเกิดไปขาหน้าหน้าพวกอีก
สาธุ
มึงเงินมึงขึ้นมาด้วย
<laughs> โอ้ย แม่หมอตึกอันนี้เหรอหมอดูขี้เมา มีคนมาเบิ่งนำเจ้าอยู่
อยู่บ้านแน่หนึ่ง
อยู่นี่มีคนมาเบิ่งนำเจ้าอยู่อยู่นี่
มี
อยู่ผู้ใด
แต่มาบอกว่าเป็นไปจิไปจิไปมอบตัว
อ๋อ เจ้าสิไปมอบตัว
แต่ถ้าไปมอบตัวว่าให้เป็นนั่นนั่นสิอยู่บ้านโอ้ยเขามาขายสิ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนึ่งร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ
อืมอืมอืมเอาเอาโอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ